บ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีล้างถังกรองคอนโดแบบพู่ค่ะ ตรงนี้นะคะคือท่อยูเนียนค่ะ สามารถขันเพื่อที่จะเอาสายยางกับตัวถังเนี่ยออกจากกันได้ค่ะ ก่อนจะเอาออกก็ปิดปั๊มก่อนนะคะ แล้วก็วาล์วน้ำทิ้งตรงนี้สามารถเปิดทิ้งได้เลยค่ะ แล้วลูกค้าก็รอให้น้ำแห้งก่อน แล้วใช้สายยางฉีดไล่ทำความสะอาดที่พวกเมือกที่ติดที่พู่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปสาธิตแม่ค้าไม่ได้รอจนแห้งสนิทนะคะ แต่ว่าตอนล้างลูกค้ารอให้น้ำแห้งก่อนแล้วค่อยฉีดไล่ พวกเศษตะกอนต่างๆ ก็จะหลุดออกโดยง่ายเลยค่ะ ล้างเรียบร้อยก็ปิดวาล์วนะคะ แล้วก็ยกตัวชั้นบนออก เมื่อไม่มีน้ำแล้วก็จะยกง่ายแล้วค่ะ เบาแล้ว ยกออกมาเพื่อที่จะเอาวัสดุกรองชั้นกลางค่ะ จะเป็นใยละเอียด และแผ่นฟิลเตอร์เมดทั้ง 3 ชิ้นนี้ออกไปล้างทำความสะอาดด้านนอกค่ะ ต่อไปเป็นชั้นล่างสุดค่ะ ไว้สำหรับใส่หินเซรามิกค่ะ หินเซรามิกเอาออกไปแค่เขย่าน้ำแล้วนำกลับมาใส่ใหม่ได้เลยนะคะ จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในนั้นจะได้ไม่ตายค่ะ แล้วก็ประกอบใช้งานตามปกติได้เลยค่ะ